ทำไมฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็น ผู้ปกครอง <laughs> ที่มารออยู่หน้าห้องแล้วก็มีเด็กน้อยสองคน ทิกเกอร์ทิกเกอร์โตขึ้นมากเลยวันนี้คุณแม่มาหรือเปล่าคะ
ไม่มาครับไม่ได้มาครับผม
คุณแม่ไม่มา ชื่อต่อทั้งคู่คือชื่อคนข้างบ้าน
ใช่ค่ะคนข้างบ้าน
คนข้างบ้านก็สามารถแอบรักกันได้และทำให้ใจฟูกันได้เหรอคะ
เออตอนแรกก็ไม่ได้รักกันนะคะ
ใช่ครับไม่ได้รักกันนะครับก็ตอนแรกผมก็แบบ jealous อะครับเพราะว่าตัวละครของเพียวอะครับเป็นนักเรียนแบบ
ครับ
เรียนดีอะไรทุกอย่างดีดีเด่นนะครับ
ดีเด่น อ่า
แล้วผมเป็น
เรา
oh sorry sorry แล้วผมเป็นเด็กหลังห้องอะครับคุณแม่เป็นครูแต่ผมเรียนไม่ดีอะครับก็แบบ
ครับ อ๋อ มันเลยเหมือนแบบให้พึ่งพากันอ่ะเธอเรียนเก่งก็ติวให้หน่อยอย่างนี้หรอ
jealous นิดนึง
จะโดนเปรียบเทียบค่ะเขาก็จะโดนบอกว่าเนี่ยทำไมไม่เรียนเก่งเหมือนแบบเพื่อนข้างบ้านบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ มันเลยทำให้เราไม่ชอบ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์แค่นั้น เพราะจริงๆมันต้องเกี่ยวข้องกันตลอดเวลา
อืมใช่ค่ะเราก็จะ
พึ่งพา
เจอหน้ากันทุกวันอะไรแบบเนี้ยเออแล้วเขาก็จะเบื่อขี้หน้าเราเพราะว่าโรงเรียนก็แบบขึ้นป้ายเราใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออใช่เวลาคนเรียนเก่งอะเนาะมันก็แบบขึ้
ใช่ใช่
นป้ายประกาศอะแล้วอารมณ์เด็กหลังห้องอะอารมณ์แบบโอ้โหหมั่นไส้ เอออะไรอย่างงี้ใช่ไหมทิกเกอร์
ใช่ค่ะ
ใช่เลยครับ
ครับแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากนั้นมันยังต้องมีการแบบพึ่งพาอาศัยกันด้วยใช่ไหมคะสองบ้านเนี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว
เหมือนว่าตอนมันจะมีตอนที่แบบเราไปเรียนต่อจีนค่ะแล้วก็
ค่ะ
เออเราก็ต้องฝากอาม่าเราไว้กับเขาให้เขาแบบช่วยดูแลในส่วนที่แบบว่าเราไม่อยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ้าว คือไม่ชอบขี้หน้าก็ต้องไปดูแลอาม่าให้เขาอีก
ใช่ครับแล้วต้องแบบ ต้องดูแลครับแล้วเขาต้อง check up อะครับเขาต้องโทรมา FaceTime แบบ
อุ้ยก็เลยต้องคุยกันเงี้ยหรอ
ต้องคุยกันนะครับใช่ใช่
ใช่ก็ต้องคุยกันว่าวันนี้อาม่าเป็นไงบ้างแล้วก็ต้องคุยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คู่นี้คู่เด็กหลอกง่ายเราถามดีไหมว่าตอนจบเป็นยังไงดีไหมเออตอนจบเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเอามา <laughs> ชอบมุกเกลือของทิกเกอร์มากเลยอ่ะตอนนี้ผู้บริหารนั่งแบบว่าพอแล้วลูกพอแล้วลูกแค่นี้พอก่อนลูกอย่างนี้แล้วนะ
ก็
ขออนุญาตถามแทนแฟนๆหลายๆคนนะคะทิกเกอร์เล่นหนังเรื่องนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นสิครับเพราะว่าผมอันนี้เป็นการแสดงจริงๆก็การแสดงจริงๆอะครับผมไม่ได้เล่นอะไรมาเกือบ10
ภาพยนตร์
ปีแล้วครับ
ครับ
แล้วอันนี้คือเรื่องแรกที่ผมเล่นแบบ จริงจังเลยครับเป็นตัวละครแบบ
ครับ
แล้วเป็นผมโตขึ้นแล้วครับแล้วมัน ตื่นเต้นกดดันนิดนึงอะครับ
น้องเพียวล่ะน้องเพียวเป็นไงบ้าง
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันค่ะตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
<laughs>
<laughs> น้องเด็กมาก
ค่ะ
ด้วยค่ะ
อุ้ยแต่ว่าจริงๆเราก็นึกว่ารุ่นเดียวกันนะแต่ว่าคือความตื่นเต้นน่ะถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นพลัง ที่สำคัญมี
ใช่ค่ะ
ใช่
ความสุขด้วยใช่ไหมคะทิกเกอร์มัน
ใช่ใช่
ตอน <laughs> ทิกเกอร์มีพลังที่อยากจะพุ่งไปเยอะมากๆเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเราให้โอกาสทิกเกอร์บอกดีกว่าว่าแฟนๆที่เขารอดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นผลงานที่เราตั้งใจมากๆเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างครับ
ก็ฝากให้ทุกคนแบบ มาดู ใจฟู สตอรี่ นะครับนี่ก็ หนังเรื่องแรกแล้วทุกคนทีมนักแสดงอีก 4 คู่ครับก็ทำงานกันหนักมากครับก็ฝากทุกคนให้ จอยกับเราครับ
ปรบมือดังๆให้กับทิกเกอร์หน่อยค่ะ น้องเพียวค่ะ
ค่ะ
หนังเรื่องแรกเหมือนกัน
ค่ะก็ฝากทุกคนติดตามใจฟูสตอรี่ด้วยนะคะเพียวรู้สึกว่ามันต้องเป็นหนังรักที่ทำให้ทุกคนที่ดูเนี่ยใจฟูได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะกับมือใหม่นะคะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มากๆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทิกเกอร์แล้วก็น้องเพียวค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ